This is พอพอ Podcast ฟังแล้วไม่เหงาให้เรานั่งคุยเป็นเพื่อน คุณกำลังฟังพอพออ่านอะไร สวัสดีคนที่กำลังฟังพอดแคสต์นี้อยู่นะคะ พบกับPAPLERNGอีกครั้งนะคะ VTuber นะคะที่เป็น V Podcast วันนี้จะมาแนะนำนิยายเรื่องหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องที่หลายๆคนเคยอ่านกันมาแล้ว แล้วก็หลายๆคนอาจจะเคยคุ้นหูคุ้นตากันบ้างนะคะ เรื่องนี้ก็คือเรื่อง Animal Farm นั่นเอง นี่ค่ะ Animal Farm เนี่ยเป็นหนังสือที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หรือนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของเรานะคะ แนะนำให้คนไทยอ่าน บอกช่วยเสริมสร้างปัญญาอย่าโยงการเมืองค่ะ โดยนวนิยายเรื่อง Animal Farm ถูกประพันธ์ขึ้นโดยจอร์จ ออร์เวล ชาวอังกฤษที่เติบโตมาในครอบครัวชนชั้นกลาง การเขียนเรื่องนี้ถูกตีพิมพ์ครั้งแรกในเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2488 สะท้อนเหตุการณ์การปฏิวัติรัสเซียและการครองอำนาจของสตาลิน โดยใช้สัตว์เป็นตัวดำเนินเรื่อง โดย Animal Farm ได้รับการยกย่องจากนิตยสารไทม์ให้เป็นหนึ่งในนิยายภาษาอังกฤษที่ดีที่สุด100เรื่อง ระหว่างปีพุทธศักราช 2466 ถึงพุทธศักราช 2548 อยู่ในอันดับที่ 31 ของรายชื่อนิยายที่ดีที่สุดในคริสตศตวรรษที่ 20 ของสำนักพิมพ์ Modern Library เนื้อหาที่ท่านจะได้ฟังต่อไปนี้มีเนื้อหาสำคัญและเป็น เนื้อเรื่องสำคัญเป็น spoil alert เลยนะคะสำหรับ Animal Farm ถ้าใครต้องการไปอ่านเองรบกวนปิดคลิปนี้นะคะ แล้วก็ไปซื้อมาอ่านก่อนแล้วค่อยมาคุยกันก็ได้ หรือใครที่ไม่มีเวลาอ่านหนังสือนะคะ เดี๋ยวPAPLERNGจะมาอ่านให้ฟัง เรื่องของเรื่องก็คือ Animal Farm เนี่ย มีกล่าวถึงของฟาร์มแห่งหนึ่ง ซึ่งปกครองโดยชาวไร่ใจร้ายที่ชื่อว่านายโจรเจ้าของ Manor Farm แห่งนี้นะคะ เขาเนี่ยเป็นชาวไร่ที่กดขี่สัตว์ในไร่ให้ทำงาน ขณะตัวเองใช้ชีวิตสุขสบาย อยู่มาคืนหนึ่งผู้พันเฒ่าหรือว่าเมเจอร์นะคะ ซึ่งเป็นหมูที่สัตว์ทุกตัวเนี่ย นับถือเนาะได้เรียกประชุมสรรพสัตว์ในไร่เผยแผ่อุดมการณ์ซึ่งเป็นความฝันของตนเองนะคะ โดยเขาปลูกอุดมการณ์ว่า มนุษย์กดขี่สัตว์ให้ทำงานแลกกับส่วนแบ่งอันน้อยนิด แล้วกอบโกยผลผลิตไปแต่เพียงผู้เดียว ทำให้บรรดาสัตว์ในฟาร์มร่วมกันก่อปฏิวัตินั่นเอง ซึ่งเหล่าสัตว์เนี่ยต่างประทับใจ แล้วก็แต่งเพลงสรรเสริญเยินยอกันใหญ่ แต่ไม่กี่วันต่อมาก็คือเกิดเหตุเศร้า หมูผู้เฒ่าได้ลาโลกไป เขาได้กล่าวไว้ว่า จงจำไว้ว่าอุดมการณ์ของเจ้าจะต้องไม่หยุดชะงัก ไม่มีการตกลงใดๆที่ทำให้พวกเจ้าหลงทาง อย่าฟังหากมีคนบอกว่ามนุษย์และสัตว์มีผลประโยชน์ร่วมกัน สัตว์ทุกตัวเนี่ยได้ซึมซับ และมีเป้าหมายของการปฏิวัติตรงกันก็เพื่ออิสรภาพ โดยเมื่อผู้เฒ่าลาโลกไปไม่นาน ได้มีแกนนำหมูเนี่ยซึ่งเป็นสัตว์ที่ฉลาดที่สุดในฟาร์มนี่แหละ ได้นำคำสอนของหมูเมเจอร์มาเป็นลัทธิสัตว์นิยม ยึดระบอบอำนาจมนุษย์ได้สำเร็จนะกลายเป็นช่วงฟ้าสีทองผ่องอำไพได้เขียนค่านิยม7ประการบนผนังโรงนา ข้อที่สำคัญที่สุดก็คือ สัตว์ทุกตัวเท่าเทียมกัน ทำให้การตัดสินใจแต่ละครั้งต้องมีการประชุมลงมติ ห้ามทำตัวเหมือนมนุษย์ พวกหมูเริ่มแบ่งงานกันทำนะคะ โดยพวกหมูที่เป็นแกนนำเนี่ยได้แก่นโปเลียน เป็นหมูที่ไม่ค่อยพูดนะคะ เป็นหมูที่มีความเป็นตัวของตัวเอง สโนว์บอล หมูที่มีความคล่องแคล่ว มีความคิดสร้างสรรค์ สควีเลอร์ มีศิลปะในการพูดโปรยยาหอม ชอบสร้างโลกสวย นะคะ ในบัญญัติ7ประการเนี่ยจะมีอยู่7ข้อใช่ไหมคะ ข้อแรกที่เราข้อที่1ข้อที่เราเคยพูดถึงไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็คือหมูสัตว์ทุกตัวเท่าเทียมกัน แต่ว่ามีเหลืออีก6ข้อนั่นก็คือ อะไรก็ตามที่เดินด้วย2ขาคือศัตรู ข้อที่2อะไรก็ตามที่เดินด้วย4ขาหรือมีปีกคือมิตร ข้อที่3สัตว์จะต้องไม่สวมเสื้อผ้า ข้อที่4สัตว์จะต้องไม่นอนบนเตียง ข้อที่5สัตว์จะต้องไม่ดื่มเหล้า ข้อที่6สัตว์จะต้องไม่ฆ่าสัตว์ด้วยกันเอง นะคะ นอกจากนี้นะสัตว์ทุกตัวต้องเรียนอ่านเขียนให้เป็น แต่ก็ต้องเก่งเหมือนกันทุกตัว บัญญัติ7ประการจึงถูกย่อลงสั้นๆเหลือคติพจน์ที่ว่า สี่ขาดี สองขาเลว สโนว์บอลเนี่ยสอนให้สัตว์ได้ใช้ชีวิตตามหลักสัตว์นิยมค่ะ กินอิ่มนอนหลับแบ่งงานกันทำ นโปเลียนรับลูกหมามาบ่มเพาะด้วยตนเองตั้งแต่เด็ก เวลานั้นทุกคนมีความสุข ช่วยกันทำงานอย่างขยันขันแข็ง ไม่นานนักนะคะ ก็มีการค้นพบว่าเฮ้ย ข้อตกลงเดิมที่ว่าผลผลิตทั้งหลายจะได้รับการปันส่วนแก่ทุกตัวเท่าๆกัน กลับพบว่าน้ำนมและแอปเปิลถูกลำเลียงไปเก็บที่ห้องของพวกหมู ทำให้เจ้าหมูสเควเลอร์ต้องออกมาทำหน้าที่สื่อสารกับสัตว์ทุกตัวว่า อย่าคิดว่าพวกหมูกำลังทำในสิ่งที่เห็นแก่ตัวและมีอภิสิทธิ์นะ หมูไม่ได้ชอบนมและแอปเปิลหรอก แต่พวกเราเป็นสัตว์ที่ต้องใช้สมอง จำเป็นต้องรักษาสุขภาพของตนเอง เพราะคงไม่มีใครอยากให้นายโจรกลับมาหรอกใช่ไหม เพียงแค่เอ่ยชื่อนายโจรเจ้าของเก่า สัตว์ทุกตัวก็หัวหดและยอมรับโดยปริยายว่าน้ำนมและแอปเปิลจะสงวนไว้เพื่อพวกหมูเท่านั้น และทีเนี้ย นโปเลียนกับสโนว์บอลก็เกิดการแตกคอกันค่ะ สโนว์บอลเสนอให้มีการสร้างกังหันลมไฟฟ้าเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน นโปเลียนเกิดอิจฉาตาร้อนใช้ลูกหมาที่ตัวเองกำลังสมองมาไล่กัดจนสโนว์บอลต้องหนีออกจากฟาร์ม ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะ นโปเลียนประกาศตนเป็นผู้นำคิดเองทุกอย่างทั้งหมดไม่ต้องประชุมสภาสัตว์อีกแล้ว โดยบอกว่าทุกการตัดสินใจเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของเหล่าสัตว์ นโปเลียนเอานโยบายกังหันลมไฟฟ้าของสโนว์บอลเนี่ยกลับมาทำอวดอ้างว่าเป็นผลงานของตนแต่กังหันลมของนโปเลียนไม่แข็งแรงพอค่ะวันหนึ่งมันก็พังลงแทนที่จะเรียนรู้แก้ไขและดูด้วยตัวเองนโปเลียนกลับเลือกที่จะแต่งตั้งหมูหนุ่มอีกตัวเป็นรัฐมนตรีโฆษณาชวนเชื่อบอกไปบอกสรรพสัตว์ว่ามันเป็นฝีมือของสโนว์บอลสมคบกับพวกมนุษย์มาแก้แค้นถ้ามีสัตว์ตัวไหนต่อต้านนโปเลียนจะชี้หน้าว่าเป็นพวกสโนว์บอลแล้วขับไล่ออกไป แล้วเขาก็พูดอีกว่ามี พวกหมูตัวนั้นเนี่ยก็พูดอีกว่าคงไม่มีใครคิดหรอกว่าการเป็นผู้นำเนี่ยเป็นเรื่องที่สนุกสนานในทางตรงกันข้ามมันเป็นความรับผิดชอบที่ลึกซึ้งและหนักอึ้งนั่นเองนะคะ ทีเนี้ย สมุนผู้จงรักภักดีที่สุดก็คือม้าไม่ตั้งคำถามกับผู้นำก้มหน้าก้มตาทำงานหนักหวังให้ฟาร์มก้าวหน้าเพื่อชีวิตของม้าเองจะได้ดีขึ้น ในเมื่อมีใครค้านนโปเลียนก็เริ่มเอาใหญ่เขียนประวัติศาสตร์ใหม่ให้ตัวเองเป็นฮีโร่สู้กับผู้ร้ายอย่างสโนว์บอลกลายเป็นทำตัวเหมือนมนุษย์เข้าไปทุกทีนอนบนเตียงกินไวน์ซึ่งผิดกับค่านิยมสัตว์ที่วางไว้ตอนแรกอยู่แล้วแต่สควิลเลอร์เป็นโฆษกมาแก้ต่างให้ บอกว่าเนี่ยนะที่นโปเลียนทำเนี่ยเป็นผู้เสียสละทำเพื่อส่วนรวมส่วนทางกับสัตว์ที่หลายตัวเนี่ยล้วนอดอยากทำงานหนักขึ้นทุกวันและไม่เคยได้รับส่วนแบ่งอาหารที่ลงแรงทำส่วนม้าโง่ที่ขยันเนี่ยทำงานหนัก จนได้ป่วยค่ะแล้ว พวกหมูเนี่ยก็พา บอกว่าจะพาไปโรงพยาบาลแต่จริงๆแล้วพาไปโรงฆ่าสัตว์ เนาะ ม้าเนี่ยปักใจเชื่อจนวินาทีสุดท้ายว่า ตัวเองจะมีชีวิตที่อยู่ที่ดีขึ้นนะ ว่าอย่างน้อยมันก็ยังดีกว่าเมื่อเทียบกับตอนที่มนุษย์ยังบริหารฟาร์ม หลายปีต่อมากังหันลมได้ผุดขึ้นมาใหม่สร้างรายได้อย่างงามโดยทั้งนี้คำสัญญาของพวกหมูเมื่อแรกที่มีการปฏิวัติบอกว่าต่อไปนี้คอกปศุสัตว์จะมีไฟฟ้าใช้น้ำประปาจะทั่วถึงไม่เคยเป็นจริงเลยแต่เหล่าสัตว์ก็ลืมเรื่องนั้นไปเสียแล้วนโปเลียนเริ่มติดต่อกับมนุษย์ใส่เสื้อผ้าดื่มไวน์ถืออาวุธไว้ข่มสัตว์อื่นค่านิยม10ประการก็เริ่มจาก7ประการเนี่ยก็เริ่มมีข้อแม้มากขึ้นเรื่อยๆสัตว์ทุกตัวเท่าเทียมกันแต่สัตว์บางตัวเท่าเทียมกว่าสัตว์ตัวอื่น จากเมื่อบอกว่า สี่ขาดีสองขาเลวเนี่ยกลายเป็นสี่ขาดี แต่สองขาดีกว่านโปเลียนเริ่มเชิญมนุษย์มาที่ฟาร์มประกาศจับมือกับมนุษย์เป็นศัตรูกับพวกแรงงานไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์สัตว์ที่เหลืออยู่ในฟาร์มมองลอดหน้าต่างเข้ามาในงานเลี้ยงเห็นนโปเลียนดื่มไวน์มากมายเล่นไพ่กับมนุษย์จนท้ายที่สุดแล้วว่า ใครเป็นสัตว์ใครเป็นมนุษย์กันแน่นะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง Animal Farm เพื่อนๆที่เขียนกันยังไงนะคะ สามารถให้ feedback กลับมาได้เนี่ยช่องทางการติดตามของพระเพลิงก็มี Twitter นะคะ /paplerngwolf เนาะก็จะเจอขึ้นมาได้เลยนะคะ หรือว่า ฟังคลิปนี้ก็มีคอมเมนต์บอกกล่าวกันนิดนึงว่าคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คอนเทนต์ดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ ที่มานะคะมาจาก Spring News นะคะ ย่อมาให้แล้วนิยาย Animal Farm ค่ะ แล้วก็ The Money ค่ะ Animal Farm สรุปรวบยอดภายใน 3 นาทีนะคะ แล้วก็สำหรับ Animal Farm ตัวพระเพลิงก็มีด้วยในเล่มนี้ แต่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็อ่านแล้วเนี่ยก็สะท้อนสังคมอะไรหลายๆอย่างในบ้านเราได้เหมือนกัน แต่อย่างที่บอกเขาบอกว่า ไม่ให้โยงการเมืองใช่ไหมล่ะ เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณโปรดทราบ หากท่านชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของพระเพลิงค่ะ Attention please, thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe to my channel for more entertaining videos.